สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ค่ำแลงมายากแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปตลาดมาคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็ได้ซุปบักเขือ แล้วก็ผักต้ม แล้วก็ผักสด อย่างเช่น บักเขือ แล้วก็บักแตงกวา แล้วก็ได้บักลิ้นฟ้ามานำพี่น้อง ลิ้นฟ้าเพิ่นต้มมาให้อย่างดี เกิดมาก็บ่ทันเคยกินจักเทื่อดอกพี่น้อง เห็นแต่ว่าเขาว่ามันเป็นยาสมุนไพร สิมีรสชาติขมแหน่จักหน่อย ข้อยก็เลยว่า เออ เอามาลองกินก็บ่เสียหายเนาะพี่น้อง เทิงอยากกินปลาทูเค็ม คิดฮอดสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนกับแม่นี่เนาะ ก็มักอยากกินปลาทูเค็ม เอาปลาทูเค็มนี่มาหมกใส่ใบตอง หมกใส่หยังนะ ใส่บักพริกอ่อน ใส่หอมแขก แล้วก็ใส่ผงชูรส หลังจากนั้นก็หมกแล้ว แล้วก็เอามาแกะกินพี่น้อง คนเข้าโคเล่โคเล่ หอมหอม แซ่บแซ่บ ว่าจั่งซั้นซะเถาะ ก็เลยคิดฮอดความเก่าความหลัง ก็เลยซื้อปลาทูเค็มมา แต่ว่าพอแกะออกแล้ว มันบ่แม่นปลาทูเค็มอย่างที่เฮาคาดหวังพี่น้อง มันเป็นปลาทูมันที่เอามาทอด แล้วก็หั่นซอยหอมแขกใส่ แล้วก็ซอยบักพริกใส่ แต่ก็อย่างว่านั่นล่ะ ดีกว่าบ่ได้กิน อย่างน้อยเฮาก็คิดไปว่า เออ ซื้อมาแล้วก็กินซะเถาะ มื้อนี้ก็ได้ผักมาหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ หันไปทางใดก็หันโจโลเจเลอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิเลือกกินอิหยังก่อน ข้อยก็เลยกวาดพวกหอม พวกบักพริกออกมา ลองกินปลาทูก่อนเบิ่งจักนะ เผื่อสิแซ่บขึ้นว่าจั่งซั้นซะเถาะ เพราะว่ารสชาติของปลาทูมันก็สิมาตัดกับพวกซุปบักเขือเนาะพี่น้อง ซุปบักเขือกับผักนี่มันก็สิไปในทางเดียวกัน ค่อนข้างที่จะเยอะ การได้ปลาทูมาตัดแหน่จักหน่อยนี่ มันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับอาหารเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่ากับข้าวถูกปากเด้ แต่ก็ในใจลึกๆก็อยากกินน้ำพริกแมงดาคือกัน แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ สองจิตสองใจ เลือกบ่ถูก ก็เลยตัดสินใจ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บ่ได้กินซุปบักเขือโดน เอาซุปบักเขือมากินก่อนจักบาด เพิ่นว่าจั่งซั้นเถาะ บัดพ้อผักพ้อหญ้าพ้อแนวนั้นแนวนี้ก็อยากกินตื่มไปพี่น้องเอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ เขาว่าก็ว่าคนหิวนี่ บ่สมควรที่จะไปย่างตลาดอีหลีพี่น้อง ซื้อสะซื้อซายซื้อมันซุอย่างซุแนว เห็นแนวใดก็เป็นตาอยากตาแซ่บไปหมด ขนาดมื้อนี้ตลาดวันอาทิตย์เด้พี่น้อง ตลาดวันอาทิตย์สิบ่ค่อยมีของมาขาย พวกกับขอกกับข้าวก็สิค่อนข้างน้อย มีก็แน่ ก็ของจิ๊บๆแจ๊กๆ อย่างเช่น ชาบูที่ว่าเขาเสียบไม้ขาย แล้วก็พวกลูกชิ้นทอดอิหยังแบบเนี้ยจะมีอยู่ แต่ว่าพวกอาหารหลักก็สิบ่ค่อยมาขายเท่าใด อาจจะเป็นเพราะว่าพวกข้าราชการเขาบ่ได้มาเฮ็ดงาน เฮ็ดให้ลูกค้าก็เป็นแค่เพียงคนในท้องถิ่น เฮ็ดให้การที่เฮ็ดกับข้าวออกมาขายมันอาจจะบ่คุ้มค่าก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยค่อนข้างที่จะมาน้อย ก็เป็นวันหยุดวันพักผ่อนก็อย่างว่านั่นล่ะ เฮามันคนบ่มีเวียก อยากกินยามใดก็ไปหากินยามนั้นนั่นล่ะ กินซุปบักเขือกับบักเขือสดก็แซ่บคือกันเด้พี่น้อง กินผักหลายๆ แหน่ ช่วงนี้ตัวของข้อยเองก็บ่ค่อยได้กินผักหลายปานใด มักกินแต่เนื้อแต่หนัง กินไปกินมาก็จุกท้องพี่น้องเอ้ย เริ่มอายุมาละเด้ หลายคนก็อาจสิว่า เอ้ย อายุส่ำนี้บ่ทันแก่บ่ทันเฒ่าดอกเหนียง อย่ามาเว้านั่น อย่ามาเว้านี่ มันก็บ่แม่นว่าแต่ละบุคคลตามอายุกับร่างกายนี่มันสิส่ำกัน บางคนอายุน้อยแต่ว่าร่างกายเนี่ยอายุเยอะก็ว่ากันไป อย่างกระเพาะข้อย ข้อยก็ว่าน่าสิ 40 50 อัปแล้วล่ะ อันสภาพกระเพาะ คือเป็นโรคกระเพาะมาแต่น้อยๆ เนาะพี่น้อง เป็นโรคกระเพาะมาตั้งแต่ช่วงในวัย 15 16 ประมาณเนี่ย เป็นโรคกระเพาะ หลังจากนั้นมันก็บ่ค่อยดีเท่าใด กินอิหยังลงไปแหน่ๆ มันก็อืด ก็เลยพยายามหันมากินผักให้มากขึ้น ทั้งๆ ที่บางทีเฮาก็หลงโตหลงตน เฮาก็กินแนวนั้นแนวนี้ ซัดบุฟฟอกบุฟเฟ่ต์ ซัดมันทุกอย่างอะล่ะพี่น้อง คิดไปอย่างหนึ่งก็ชีวิตคนเฮามันสั้นเนาะพี่น้อง อยากกินหยังก็กินซะ มื้ออื่นเช้าได้กินบ่ได้กินก็ซ่างมัน ขอแค่มื้อนี้อิ่มไว้ซะก่อน